เดีย 1,700 ปีหรือครับ เราต้องแยกเป็นคนๆนะครับเราไม่ใช่ว่าไปเหมารวมแต่การเหมารวมเนี่ยทำให้คนมาก่นด่าพระเนี่ยมูลที่ยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเราไม่ได้โกรธเคืองกับเขานะครับเราไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยโดยความบริสุทธิ์ใจจากผมเลยครับ สิ่งที่ใครด่าผมคนที่วิจารณ์ผมคนที่ลงทัวร์ผม ผมก็ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่า เรารับปากกับภรรยาเราแล้วว่า ถ้าเรามาทำจุดนี้เราต้องรับให้ได้ผมก็รับได้ครับ ใครจะดำเนินคดีกับเรา เราก็น้อมรับแล้วก็ไปว่าในกระบวนการยุติธรรมแต่อย่าลืมนะ เมื่อไหร่ที่ผมถูกฟ้องนะ ผมเรียกหมายเรียกมาหมดเลยนะ เมื่อนั้นจะเดือดร้อน ดูคดีอาม่าหวยได้ไหมครับ คดีอาม่าหวยเนี่ย คดีหลักยังไม่ดำเนินเขาร้องฟ้องผมคดีหมิ่นประมาทผมเรียกเอกสารมาหมด สุดท้าย โยงหมดได้อีกหนึ่งคดี เอกสารเป็นไทม์ไลน์ของธนาคารหมด ใครที่ฟ้องผมโดยตรงกับศาลนี่นะ ผมก็จะเรียกเอกสารทุกชิ้น ผมจะเอาหมายศาลไปเรียก นะไม่ใช่ว่าท้าทายนะ แต่ระดับผมแล้วเนี่ยผมเรียกอยู่แล้ว นะครับและผมก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรตรงไหนด้วย นะครับไม่เกรงกลัวแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคุณจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่ผมก็ไม่สนใจเพราะผมทำตามหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ8ข้อ รวมทั้ง3ข้อที่พูด และรวมถึงเป็นพลเมือง ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา50วงเล็บ1 67ครับผมไม่กลัวเราจะพูดอะไรอ่ะ สมองเนี่ยต้องคิดก่อน มือเนี่ยอย่าเพิ่งทำ ปากอย่าเพิ่งพูด เมื่อไหร่ปากเร็วกว่าสมอง มือเร็วกว่าสมอง เป็นการดูหมิ่น นั่นคือหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาหมิ่นประมาทบุคคล ดูหมิ่นคณะสงฆ์ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะพูด คุณก็ต้องคิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาคุณไม่เคยคิดเลย พอเขาถามปุ๊บคุณตอบปั๊บตอบปุ๊บคุณตอบปั๊บ คุณไม่มีหลักอะไรสัจจะความจริงคือคุณเอาสิ่งที่ถูกใจมาพูดไง แต่คุณไม่ได้เอาสิ่งที่ถูกต้องขนบธรรมเนียมมาพูด นะครับใครก็พูดได้ผมก็พูดได้ พุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้ เรา มี สัมมาคารวะมีคารวตาในการพูด ถูกต้องไหมครับ เวลาคุณพูดไป พูดไปเรื่อยพูดหาเรื่องเพราะนั้นผมอยากให้เป็นบทเรียน ที่คุณจะต้องได้รับ และคุณก็ไปว่าในกระบวนการแล้วหลังจากนั้นคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงก็เรื่องของคุณ เพราะเราไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว คุณมาด่าผมว่าอนันตชัยชั่วผมก็ไม่ได้โกรธเพราะผมก็ไม่ได้ฟ้องคุณด้วยนะครับแต่ถ้าด่ามากๆเนี่ยก็ต้องพิจารณา คนที่เป็นคนอื่นนะแต่ทุกวันนี้นะท่านเชื่อไหม คนที่เขาว่าผมใน Facebook เนี่ยนะไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อผมสักคนหนึ่ง เฉียดไปก็เฉียดมาเขาเรียกว่าเหน็บ ส่อเสียด ผมไม่ดูนะแต่ทีมงานดูเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาพูดจาเลื่อยเปื่อย พูดจาไม่มีหูรูด พูดจาโดยไม่เกรงใจใคร พูดจาสามหาว เขาควรจะได้รับบทเรียน โดยกระบวนการยุติธรรม ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้เนี่ย วันนี้จะเกิดขึ้นไหม ผมถามสิ ถ้ามูลนิธิไม่แจ้งความเนี่ย เขาจะปรับเปลี่ยน ดีขึ้นเป็นลำดับไหม
อย่างตอนนี้เรื่องของที่เขาพูดเรื่องของตรุษจีนเหมือนทางเริ่มมีกระแสไปทางเขาแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่ การฆ่าเป็ดฆ่าไก่เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฆ่าแล้วถ้าโบราณนะโอเคเดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อในตลาด เขา มีตรุษจีนก็เหมือนคนไทย ญาติพี่น้องมารวมกันสมัครสมานกัน กินข้าวร่วมกัน และที่สำคัญก็คือว่า มีการ ทำบุญเพื่อบรรพบุรุษแต่เขาพูดบอกว่า มึงมาดัดอย่ามาดัดจริตอย่าโลกสวยมึงไปขอพรเขาขออยู่แล้วแต่เขาขอเพื่อเป็นสิริมงคลอย่างนั้นน่ะคุณก็ไปพูดสิว่าฮวงจุ้ยที่เขาไปไหว้บรรพบุรุษไม่ได้ไม่ดีทำไมไม่พูดล่ะ คือถ้าคนถามก็จะพูดอีกผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่คุณพูดกับจีนอันนี้เขาเรียกว่าแก้ตัวไม่ใช่แก้ไข ใช่ไหมครับประเพณีคนจีนเนี่ยผมก็เป็นคนจีน บรรพบุรุษผมเป็นคนจีนนะสายแม่เนี่ยอยู่สงขลาเนี่ย ผมก็เคยไปไหว้บรรพบุรุษแล้วมาโอ้มาจากจังหวัดไหนจังหวัดไหนมารวมกัน แล้วอาหารที่ได้มาก็แจกจ่ายกันแจกจ่ายตรงนี้เสร็จก็ไปคนนู้นคนนี้มันเป็นวัฒนธรรมไง และตอนนี้คุณมาแก้ตัวว่าเอ้ยใครจะทำก็ทำไปและตอนนั้นทำไมคุณไม่คิด ผมถามว่าทำไมคุณไม่คิด แล้วคุณขนาด พราหมณ์เนี่ยที่เขาทำพิธีเนี่ยคุณยังไปปรามาสเลยผมถามที ตั้งแต่โบราณกาล นะครับ ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเนี่ยเขาจะมีพิธีพราหมณ์ก่อนพิธีพุทธ แม้แต่สำนักพระราชวังก็มีพิธีพราหมณ์ก่อนพิธีพุทธ คุณไปปรามาสหมด การปลุกเสกเลขยันต์ซึ่งเป็นเดรัจฉานวิชา พระนะโอเคแต่คนธรรมดานี่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเดรัจฉานวิชาอาชีพทนายความก็เป็นเดรัจฉานวิชา อาชีพนักข่าวก็เป็นเดรัจฉานวิชา แต่เป็นเดรัจฉานที่เป็นสัมมาอาชีวะไง แต่เขาเหมารวมไงเฮ้ยปลุกเสกเลขยันต์เป็นเดรัจฉานวิชาก็หมอดูก็ไปว่าเขาเป็นเดรัจฉานวิชาพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะเป็นพุทธเจ้านี่ก็มีพุทธธรรมนาย ว่าจะเป็นพุทธเจ้าหรือเป็นจักรพรรดิ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนเนี่ยไปด่าว่า ฆราวาสเป็นเดรัจฉานวิชาต้องแยกให้ถูกเพราะนั้นตัวคุณเองอ่ะต้องปรับปรุงปากคุณก่อนและปรับปรุงสมองคุณด้วยอย่าปากไว คุณปากไวเลยเขาเรียกว่า ปากมือเร็วกว่าสมอง แค่นั้นเอง นะครับ
สรุปเลยพี่เบียร์สรุปมาแจ้งความเรื่องอะไร
ครับ สรุปวันนี้ผมก็มาแจ้งความ ตามหมู่กับแม่ว่า136ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีคำพิพากษาฎีกา รับรอง1076ไหนดิ คำพิพากษาฎีกาที่ 1079/2475 และก็ 5069/2565 ในฐานะที่ทั้งพระสังฆราช และกรรมการมหาเถรสมาคมทั้งคณะเป็นเจ้าพนักงานตามพรบ สงฆ์ มาตรา 45 มาตรานี้ครับมาแจ้งเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ
นายคนก่อนหมอเสงเข้ามาชี้แจงอ่ะ คณะทำงานของหมอเสงเข้ามาชี้แจง ได้ข้อมูลตรงนี้บ้างไหมฮะเขามาชี้แจง
ไม่มีครับคือเอาหลักก่อน หลักคดีนี้หลักก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมนั่นอีก หลักมันมีอยู่ว่าเมื่อผมมาแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยกองปราบเขาจะต้องพิจารณาก่อน ว่าเข้าเงื่อนไขที่จะกองปราบเนี่ยรับหรือไม่ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง เรื่องพรบคณะสงฆ์ สองเรื่องพรบคอม14วงเล็บ2เกี่ยวความมั่นคงทางศาสนา ถ้าเขาคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เข้าความมั่นคง ก็เป็นเรื่องของศาสนาเขาจะส่งไปที่ท้องที่ก็คือสน.โชคชัย อย่างวันนี้เรามาแจ้งเพิ่มเขาก็จะพิจารณาเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่มีการพิจารณาเกี่ยวกับการที่ว่าจะอยู่ที่กองปราบหรือจะอยู่ที่สน.โชคชัย ใช่ไหมครับการที่เขามาเนี่ยยังไม่ได้หมายเลยและเขาจะรู้ได้ยังไงว่าผมเนี่ยแจ้งความอะไร เพราะคุณยังไม่โดนหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้อนอ่ะ ยังไม่ถึงเวลา ที่ตามที่พี่ถามยังไม่ถึงเวลาที่จะมาแจ้งความหรือมาชี้แจง ทั้งหมดมัน105บรรทัดผมขีดไว้ทุกบรรทัดอธิบายทุกบรรทัด เวลาพนักงานสอบสวนมาเขาจะอธิบายคุณทุกบรรทัดคุณเอาบรรทัดนี้นะคุณแจ้งงานหลักของเราคือบริษัทกฎหมายอนันต์ชัยเดชคืองานทนายความอันนี้เป็นวิชาชีพของเราเพราะฉะนั้น เรื่องของมูลที่เนี่ย ทุกอย่างที่มาปะทะเข้ามาเนี่ยเรารับได้หมดเลยเพราะว่าเราถือว่าเป็นงานการกุศล ไม่ใช่งานของอาชีพของเราอาชีพของผมคือทนายความนะครับแล้วผมจะโฟกัสไปที่ทนายความมากกว่าเพราะฉะนั้นคนที่ มาไล่ด่าผมก็ดี ถึงทัวร์ลงก็ดีเนี่ยผมไม่ได้อ่านแต่ทีมงานเขาบอกเพราะว่าเรามีอาชีพอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้สนใจจุดนี้ครับ
โกรธไหมพี่โกรธไหมถามจริงโกรธไหมที่ FC ทางนี้มาคอมเมนต์
ไม่โกรธครับเอาต่อหน้าฟ้าดินต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยโกรธเลย
แต่ตอนเส้นมาถึงครอบครัวอย่างเงี้ย
ใช่ครอบครัวใช่ไหมครับเมื่อเช้านี้ลูกชายผมถามผมว่าพ่อ คนสอนธรรมเนี่ยเขาด่าเหนือเมฆเหรอ แล้วผมก็เลยบอกกับเขาว่าเขาเป็นออทิสติกนะครับเขาบอกว่า ผมก็เลยบอกเขาว่าอ๋อ ปล่อยวางลูกไม่มีอะไรอ๋อปล่อยวางเลยครับ ไปดูเลยครับเด็กเขาบริสุทธิ์เขาบอกปล่อยวางเลยครับเพราะฉะนั้นตัวของเราเองนะแม้แต่ลูกชายเราเขาเล่นอินเทอร์เน็ตเขาก็เห็นใช่ไหม เขาก็ไม่โกรธเมื่อลูกปล่อยวางเราก็ปล่อยวางครับเราไม่ได้โกรธเคืองอะไรก็เลยแต่ว่าผมอยากจะบอกนะครับว่าลูกชายผมถึงแม้จะเป็นเด็กพิเศษ นะฮะเป็นคนพิการตามพรบคนพิการก็จริงนะครับ เขาเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันนะครับ วันละ1 ชั่วโมง นะฮะแล้วเขาเนี่ย ทำอีเมเนชั่นตัดต่อภาพที่คุณเห็นในเพจทนายอนันต์ชัยเขาเป็นคนทำนะครับ เขามีเงินเดือนเดือนละ 30,000 นะ ผมต้องจ่ายเขาเดือนละ 30,000 นะครับ และเวลาบ่ายโมงกว่านี่เขาจะไปเดินจงกรมวันละหนึ่งนั่งหนึ่งสวดมนต์ทุกวันเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาว่าลูกผมเนี่ยเขายังสู้ลูกผมไม่ได้เลย เขาเป๊ะเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเขาอยู่ได้ครับแล้วก็ชอบทำกับข้าวด้วยไม่โกรธ
คราวนี้ขอถามนิดนึงครับ